Good morning ค่ะเด็กๆคะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้พักผ่อนไป 5 วันเลย วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษต่อนะคะ วันนี้นะคะวันอังคารค่ะเด็กๆคะเราหยิบเล่มนี้นะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวค่ะวันนี้นะคะครูเต้าจะมาให้เด็กๆเนี่ยอ่าน vocabulary ภาษาอังกฤษก่อนค่ะ ก่อนที่จะลงมือทำเล่มนี้นะคะ เพราะเราทำภาษาอังกฤษไปหมดเล่มแล้วนะคะเด็กๆคะมาดูบนกระดานค่ะอันแรกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ color อีกครั้งนะคะ color ที่แปลว่าสีค่ะ อันดับแรกนะคะครูเต้าก็ขึ้นบนกระดานนะคะ เดี๋ยวจะให้ครูจุ๊บขึ้นสีแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันตอนท้ายกันนะคะเด็กๆเด็กๆมาดูค่ะ อันแรกเด็กมาอ่านพร้อมครูเต้าเลยนะคะ R E D red สีแดงค่ะ ต่อไปนะคะ B L U E blue สีฟ้าค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะเด็กๆ V I O L E T violet อีกครั้งนะคะ violet แปลว่าสีม่วงค่ะ ต่อไปนะคะ G R E E N green สีเขียวค่ะ มาดูฝั่งด้านนี้นะคะ Y E L L O W yellow แปลว่าสีเหลืองค่ะ ต่อไปนะคะ O R A N G E orange สีส้มค่ะ ต่อไปนะคะ P I N K pink สีชมพูค่ะ เราจะออกว่า pink นะคะ ที่แปลว่าสีชมพูค่ะ เมื่อเด็กฝึกอ่านไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะครูต้าจะมี 3 คำถามค่ะให้เด็กนะคะ แล้วกดสัมผัสตรงหน้าจอของเด็กๆนะคะ สีแรก yellow เด็กๆว่าสีอะไรคะ เดี๋ยวให้ครูจุ๊บขึ้นหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ เด็กๆลองสัมผัสดูค่ะว่า yellow สีอะไรคะต่อไปนะคะคำถามที่ 2 ค่ะ pink pink สีอะไรคะ เด็กๆดูสีที่ครูจุ๊บขึ้นเลยนะคะ แล้วเด็กกดค่ะว่า pink สีอะไรคะ ต่อไปคำถามที่ 3 ค่ะ สี violet อีกครั้งนะคะ violet เด็กดูสิคะว่าสีอะไรคะ แล้วเด็กสัมผัสนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กเราจะมาทำเล่มนี้กันต่อนะคะเด็กวันนี้ครูต้าจะขึ้นเรื่องสิ่งต่างๆ รอบตัวนะคะ เมื่อ วันจันทร์นะคะ เราได้ทำกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะทำหน้าต่อไปเลยค่ะ คือหน้าที่ 4 และหน้าที่ 5 นะคะ เดี๋ยวให้ครูจุ๊บขึ้นรูปด้านนี้เลยค่ะเด็กๆคะหน้าที่ 4ครูจุ๊บขึ้นรูปเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กรู้จักภาพเงาค่ะ แล้วโยงเส้นนะคะเด็กๆเด็กๆดูภาพแรกนะคะ ผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ใส่เสื้อสีชมพูค่ะกำลังถือเครื่องอุปกรณ์เครื่องดนตรีใช่ไหมคะ เป็นวงกลมเด็กๆว่าเขาควรโยงไปเส้นไหนคะ เด็กก็ดูภาพเงาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ครูต้าจะให้เด็กทำเองนะคะ หน้านี้ต่อไปค่ะเด็กมาดูหน้าที่ 5 ค่ะครูจุ๊บขึ้นรูปเลยนะคะเล่มนี้นะคะจะเด็กๆจะเรียนเกี่ยวกับจินตนาการนะคะการระบายสีการลากเส้นนะคะ หน้าที่ 5 ก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ ให้เด็กนะคะลากเส้นตามรอยปะนะคะ รอยปะแบบภาพนี้ค่ะ แล้วเด็กก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ หน้าเด็กๆไม่ต้องระบายนะคะ แล้วระบายผมสีดำค่ะ ระบายให้สวยๆนะคะ แล้วอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะ วันนี้ครูแต้วนะคะ ฝากการบ้านไว้2หน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ Goodbye ค่ะ